มงคลที่สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยา การสงเคราะห์ก็คือการดูแลหรือการทำหน้าที่ของตนให้ดี สามีพึงทำหน้าที่ที่ดีต่อภรรยา ห้า ประการ หนึ่ง ยกย่องให้เกียรติสมกับฐานะที่เป็นภรรยา สอง ไม่ดูหมิ่น สาม ไม่นอกใจ สี่ มอบความเป็นใหญ่ในงานบ้านให้ ห้า มอบเครื่องประดับให้ตามโอกาสอันสมควร ภรรยาเมื่อได้รับการดูแลจากสามีเป็นอย่างดีแล้ว พึงทำหน้าที่ของตน ห้า ประการ ดังนี้ หนึ่ง จัดงานบ้านให้เรียบร้อย สอง สงเคราะห์ญาติทั้งสองฝ่ายอย่างดี สาม ไม่นอกใจ สี่ จัดการทรัพย์สินให้ดี ใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือย ห้า ขยันไม่เกียจคร้านในงานทั้งปวง มงคลที่สิบสี่ การงานไม่คั่งค้างอากูล การงานไม่คั่งค้างอากูลหมายถึงการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานที่มีประสิทธิภาพควรประกอบด้วย หนึ่ง ทำถูกเวลา สอง ทำถูกวิธี สาม ทำทันที สี่ ทำดีที่สุด คนขยันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เปี่ยมด้วยความรับผิดชอบ เมื่อได้ลงมือทำอะไรก็จะทำอย่างดีที่สุด คนเช่นนี้ใช้เวลาไม่กี่ปีก็ตั้งตัวได้ พระพุทธองค์ตรัสยืนยันไว้ว่า ผู้ใดไม่เห็นแก่หนาวร้อน ฝึกตนให้มีความอดทน เหมือนหนึ่งหญ้า คือทนแดดทนหนาว ทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ สมกับที่เป็นลูกผู้ชาย ผู้นั้นจะไม่เสื่อมจากความสุข มงคลที่สิบห้า ทานหรือการให้ ทานหรือการให้มีอยู่สองประเภท หนึ่ง อามิสทานหรือการให้วัตถุ สอง ธรรมทานหรือการให้ธรรมะ ในการให้ทั้งสองอย่างนี้ ธรรมทานประเสริฐที่สุด การให้วัตถุหรืออามิสทานนั้นเป็นการฝึกความเสียสละ ลดความตระหนี่ในดวงใจ เป็นสายใยเชื่อมไมตรีจิตมิตรภาพ เป็นกุศโลบาย ประสานสามัคคี เป็นยาเสน่ห์ชั้นดี ทำให้เป็นที่รัก เป็นที่รู้จักในวงสังคม เวลาเข้าสมาคมที่สง่าราศีจะได้รับการแสดงความยินดีในที่ทั้งปวง ส่วนการให้ธรรมะเป็นทานนั้น ประเสริฐที่สุด เพราะเป็นการให้ดวงตาเห็นธรรมแก่เพื่อนมนุษย์ เป็นการฉุดคนขึ้นมาจากหายนะ เป็นการปราบกิเลส เป็นการสอนคนให้มีศีลธรรม เป็นประโยชน์เลิศล้ำ เพราะนำคนถึงพระนฤพาน ผู้ใดให้ธรรมเป็นทาน ผู้นั้นชื่อว่าให้อมฤตภาพ มงคลที่สิบหก การประพฤติธรรม การประพฤติธรรมก็คือการปฏิบัติธรรม หรือการนำเอาธรรมมาปฏิบัติขัดเกลาชีวิตของตนให้ดีงาม จนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล สุจริตกาย วาจา สมาธิ ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ และปัญญา รู้จักชีวิตและโลกตามความเป็นจริง ธรรมที่ควรประพฤติ ท่านเรียกว่ากุศลกรรมบท แปลว่า ทางแห่งความดีงาม มีสิบประการ ดังนี้ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง เว้นจากการลักขโมย สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จ ห้า เว้นจากการพูดส่อเสียด หก เว้นจากการพูดคำหยาบ เจ็ด เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ แปด เว้นจากความละโมบโลภมาก เก้า เว้นจากความพยาบาทหรือการคิดร้าย สิบ เว้นจากความเห็นผิด เช่น เห็นว่ากฎแห่งกรรมไม่มี บุญบาปไม่มี พ่อแม่ไม่มีพระคุณ เป็นต้น หันกลับมาเห็นชอบตามทำนองคองธรรม เช่น เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พ่อแม่คือผู้มีพระคุณ เป็นต้น มงคลที่สิบเจ็ด การสงเคราะห์ญาติ ญาติหมายถึงคนในตระกูลวงพงศาเดียวกัน หรือคนที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ไว้วางใจกันจนนับถือเป็นเสมือนญาติ ในพุทธศาสนาท่านระบุว่าญาติมีสองประเภท หนึ่ง ญาติโดยสายโลหิต สอง ญาติโดยธรรม ดังท่านกล่าวไว้ในพระธรรมบทว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความรู้จักพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความสนิทสนมเป็นญาติอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง การสงเคราะห์ญาติเป็นมงคล แม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังทรงบำเพ็ญ ญาตัตถจริยา อันแปลว่าการบำเพ็ญประโยชน์แก่ปวงญาติ เพราะเป็นเหตุแห่งความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ญาติ เป็นโอกาสแห่งการตอบแทนพระคุณและเกื้อกูล กันในหมู่พี่น้อง เป็นเหตุแห่งความสุข พัฒนาสถาพรของตระกูลวงศ์ มงคลที่สิบแปด การงานอันไม่มีโทษ การงานอันไม่มีโทษ หมายถึงการถืออุโบสถศีลหรือศีลแปด และการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้ให้รื่นรมย์ การซ่อมสร้างสะพาน รวมถึงการมีจิตอาสาเบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ เป็นต้น การสมาทานอุโบสถศีล เป็นมงคลเพราะเป็นการฝึกตนในธรรมขั้นสูง ส่วนการมีจิตอาสาท่านจัดว่าเป็นการงานอันไม่มีโทษ ก็เพราะเป็นการบำเพ็ญประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นโดยส่วนเดียว ที่ว่าเป็นมงคลก็เพราะทำให้ชีวิตของผู้นั้นมีคุณค่า เป็นที่น่าสรรเสริญ น่าเจริญรอยตาม คู่ควรแก่การจดจำรำลึกถึง มงคลที่สิบเก้า การงดเว้นจากบาป บาปหมายถึงความชั่ว บุญหมายถึงความดี บาปเป็นที่มาแห่งความทุกข์ บุญเป็นที่มาแห่งความสุข บาปเมื่อทำแล้วทำลายคุณภาพชีวิต บุญเมื่อทำแล้วเพิ่มคุณภาพชีวิต บาปเป็นหนทางสู่นรก บุญเป็นหนทางสู่สวรรค์ บาปเป็นรากฐานของความเสื่อม บุญเป็นรากฐานของความเจริญก้าวหน้า เมื่อรู้ถึงความแตกต่างของบุญและบาปอย่างนี้แล้ว ผู้มีปัญญาพึงหันหน้าเข้าหาบุญ และหันหลังให้บาป มงคลที่ยี่สิบ การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา สำรวมจากการดื่มน้ำเมาหมายถึงงดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย ทั้งสุราคือน้ำเมาและเมรัยคือน้ำหมัก ที่กล่าวมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ขาดสติสัมปชัญญะ เป็นเหตุแห่งหายนะนานาประการ การดื่มสุราเมรัยมีโทษหกสถาน ได้แก่ หนึ่ง ทรัพย์หมดไปเห็นทันตา สอง เป็นที่มาของการวิวาท สาม ร่างกายอาพาธด้วยโรคภัย สี่ ชื่อเสีย ฟุ้งไปในทิศทั้งสี่ ห้า ไม่มีความละอาย หก ปัญญาเสื่อมสลายคลายแหลมคม มงคลที่ยี่สิบเอ็ด ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ความไม่ประมาทหมายถึงการมีสติเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ในทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจที่ทำ ทุกคำที่พูด ทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหว ในความหมายอย่างสามัญสำหรับคนทั่วไป ความไม่ประมาทหมายถึงความไม่เผลอเลอ ความไม่ปล่อยปละละเลย ความไม่เพิกเฉย ไม่ดูเบา ความสนใจ ความตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างลึกซึ้ง ความไม่ประมาทเป็นหลักธรรมะระดับหัวใจของพุทธศาสนา ความไม่ประมาทในธรรมจึงหมายถึงความสนใจใฝ่ธรรมอยู่เสมอ การไม่ปล่อยใจให้ตกเป็นทาสของอารมณ์ที่มายั่วเย้าลบเร้า ไม่ประมาทในการละทุจริตทางกาย วาจาและทางใจ การตระหนักถึงคุณค่าของธรรม ไม่ดูเบาธรรมะ ไม่ทิ้งธรรมะมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ชนิดถือเอาธรรมเป็นธงชัย เป็นที่มั่น ที่หมาย ที่มองของชีวิต มงคลที่ ยี่สิบสอง ความเคารพ ความเคารพหมายถึงการซาบซึ้ง ความตระหนักในคุณค่าของบุคคลหรือของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ตามอย่างถ่องแท้ แล้วแสดงออกต่อบุคคลหรือต่อสิ่งนั้นๆ ด้วยความเอื้ออาทรอย่างจริงใจ หรือด้วยการเทิดทูนไว้ในฐานะอันสูง ไม่ประมาทดูเบา ไม่ล่วงล้ำก้ำเกิน ไม่แสดงอาการดูหมิ่น ความเคารพนั้นแสดงออกในสองสถาน ประการหนึ่ง เป็นการแสดงออกทางใจ คือการมีใจยอมรับนับถือ ซาบซึ้งถึงคุณค่า เทิดทูนเชิดชูบูชาอย่างจริงใจ ประการหนึ่ง เป็นการแสดงของพฤติกรรมทางกายและทางวาจา เช่น การให้เกียรติ การยกย่อง การยอมรับนับถือ การลุกรับ การกราบ การไหว้ การโอภาปราศัยด้วยไมตรี เป็นต้น สิ่งที่ควรเคารพมีมากมาย สิ่งที่ควรใส่ใจมีเป็นอเนก ในพระไตรปิฎก ท่านยกตัวอย่างสิ่งที่ควรเคารพไว้หกประการ ดังนี้ หนึ่ง ความเคารพในพระพุทธ สอง ความเคารพในพระธรรม สาม ความเคารพในพระสงฆ์ สี่ ความเคารพในการศึกษา ห้า ความเคารพในความไม่ประมาท หก ความเคารพในปฏิสันถาร มงคลที่ ยี่สิบสาม ความถ่อมตน ความถ่อมตนหมายถึงความไม่เย่อหยิ่งจองหอง ความไม่ทะนงตน ไม่ยโสโอหัง ไม่กระด้างถือดี ไม่มีอหังการ ไม่ดูหมิ่นดูแคลนใคร ผู้ถ่อมตนมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ ความถ่อมตนที่ท่านจัดว่าเป็นมงคล ก็เพราะเป็นกุศโลบายในการสลายความขัดแย้งแตกแยก วิวาทบาดหมาง เป็นช่องทางแห่งการได้รับความรักความเมตตา เป็นประตูเปิดไปสู่ปัญญาได้อย่างพิเศษ เหมือนมีปรัชญาจีนกล่าวรับรองว่า การที่ทะเลครองตัวเป็นเจ้าแห่งน้ำ ก็เพราะทะเลนั้นวางตนอยู่ในที่ต่ำ น้ำทุกสายจึงไหลมารวมกัน ผู้ใดก็ตามที่วางตนต่ำด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมมีโอกาสได้รับการศึกษา ได้รับคำแนะนำ ได้รับความเมตตาการุณ จากครูบาอาจารย์ จากท่านผู้ใหญ่ จากศัตรู จากหมู่มวลมิตรภาพมากกว่าคนทั่วไป เขาจึงกลายเป็นศูนย์รวมของความรักความเมตตาวิชาการ คนถ่อมตนจึงเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเอง เขาอยู่ที่ไหนก็ดึงดูดเอาเสริมมงคลเข้าสู่ตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนคนกระด้างถือดีย่อมมีคติตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง